เอาละครับคุณผู้ชมครับหลายคนตื่นเต้นกันเหลือเกิน เพราะว่านะฮะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วใจกลางเมือง
ครับ
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศไทยนั่นก็คือ Central Embassy
อืม
นะครับที่อยู่ติดกับ Central ชิดลมนั่นแหละ ซึ่งต้องขอบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยทุกคนจับตามอง เพราะว่ามันจะเป็นการรวบรวมแบรนด์ชั้นนำเยอะมากนะเช้านี้เราเลยเชิญแน่นอนนะครับผู้บริหารนะตำแหน่งของเธอคือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดโครงการ
ฮะ
Central Embassy ต้องขอบอกว่าเป็นพี่ของเราเอง
ครับผม
พี่คนนี้พูดเก่งมากเราต้องเชิญมาว่าเขาจะรู้เรื่อง
ฮะ
Central Embassy มากที่สุดขอต้อนรับคุณสิรินิตโชคชัยฤทธิกุลหรือว่าคุณเกตจาก Central Embassy มากับทรูปของเราเห็นไหมนี
ฮะเน่
อรุณสวัสดิ์ครับคุณเก
สวัสดีสวัสดีครับพี่เก
ค่
ตครับ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเชิญครับเชิญฮะ
เชิญฮะ
ค่ะ
นี่ ไปไหนตอนไหนนี่จะต้องมีคนเดินตามตลอดใช่ไหมครับช่วงนี้
ตอนนี้
ช่วงนี้เป็นช่วง
ดูดูดูฝั่งนู้นก่อนดูฝั่งนู้นก่อนนี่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 คือแก๊งพี่เกดหรือว่าอะไรฮะที่ที่ตามมาด้วย
นี่เป็นกลุ่ม Flying Chopper ของเรา
ครับ
โอ
นะคะก็ตอนนี้อยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์นะคะการเปิดโครงการ
้
Central Embassy นะคะ
แปดพฤษภาคมแต่ว่าเป็นอ่าอ่าเป็น private launch แล้ววันที่ เก้าพฤษภาคมเปิดแล้ว
ก็เปิดให้คนทั่วไปเข้า
ค่ะ
ชื่อว่าพิธีกรหลายคนคงสงสัยเนาะเกี่ยว
ครับ
อืม ใช่ค่ะ
Central Embassy
Central Embassy เนี่ยจะมีความเลิศหรูอลังการขนาดไหนคะ
Central Embassy เนี่ยเป็นศูนย์การค้านะคะ เรียกว่า the new luxury retail project of Asia
ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังอยู่ในช่วงการเดินสายประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการไปพบปะสื่อมวลชนนะคะเพื่อเชิญสื่อมวลชนไปเป็นเกียรติในพิธีเปิด
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในงานวันเปิดเนี่ยก็จะเป็น exclusive event นะคะเป็น exclusive evening ก็จะมีเฉพาะแขกรับเชิญนะคะ สื่อมวลชน คู่ค้าพันธมิตรทางธุรกิจ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติจำนวนหนึ่งนะคะ
อืม
ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือการเปิดตัวศูนย์การค้า Central Embassy อย่างเป็นทางการสำหรับลูกค้านะคะผู้มาเยือนแล้วก็สาธารณชนในวันที่
ครับ
เก้า พฤษภาคม
อืม
เก้า พฤษภาคม
ก็
อืมเก้าพฤษภาคม
จดไว้เลยวันศุกร์ที่ เก้าพฤษภาคม
ครับผม
หลายคนตื่นเต้นมากเพราะว่าให้พี่เกดเล่าเองดีกว่า ผมเองก็ได้มีโอกาสไปมาเห็นมาแล้วขอไปดูก่อน
ครับ เป็นไงบอส
เพราะอยากจะรู้ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน มี flagship store
ฮะ
ถ้า flagship ภาษาไทยเลยใช้คำว่าอะไรดีพี่เกด
ก็เป็นร้านค้าแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดนะคะทั้งในแง่ของตัวความสมบูรณ์ของคอนเซปต์ร้าน
อ่ะ อ่า
นะคะดีไซน์แล้วก็เรื่องของตัวคอลเลกชัน
อ่า
อืม
ที่จะนำมาเสนอ
บางอันสองชั้นนะมดดำ
ใช่ไปดูมาแล้ว
พี่เกดบอกมดดำซิมีแบรนด์อะไรบ้าง
ไปดูมาเรียบร้อยแล้ว
คุณรุ่นมีแบรนด์อะไรบ้าง
ยัง
มี Hermès มิวมิวไปดูมาหมดแล้วไปเดินมาแล้วดูมาแล้ว
กุชชี่ ปราด้า
Prada Chanel
ชาแนล
โอ้
Ralph Lauren
ซื้อหมดแล้ว
แบรนด์หรูๆมาหมดเลยเหรอ
อ่า
พี่
Tom Ford นะคะ
อ่า
Christian Louboutin Saint Laurent Givenchy เยอะมาก อันนี้เป็นในส่วนของตัวแฟชั่นแบรนด์นะคะ
เออ ครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันเราก็ยังมีในกลุ่มของแบรนด์ที่เป็นร้านอาหารนะคะ Dining Hips Bike Cafe ต่างๆ
ครับ
แล้วก็ Lifestyle Shop
อือหือ
ต่างๆมากมาย
พี่หนูแหม่มเองก็ไปเปิดร้านที่นี่
แล้วฮะ
พี่หนูแหม่มเองก็มีร้านอยู่ที่นี่
ร้าน Nail Bar
อ่าจะบอกว่าพี่หนูแหม่มสุริวิภาก็ไปเปิดที่นี่
อ๋อ
อืม
คือแน่นอนช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณเกดเองพี่เกดเองก็คงจะต้องตื่นเต้นมากคือตื่นเต้นอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับการเปิดในครั้งนี้ที่อยากให้ทุกคนรับทราบ
คือศูนย์การค้า Central Embassy เนี่ยนะคะเราจะเปิดนิยามของคำว่า the new luxury
ครับ
ซึ่งเราจะเปลี่ยนนิยามของคำว่าหรูในความเข้าใจของคนว่าหรูแปลว่าแพง
ครับ
อืม
หรูแปลว่าเข้าถึงยากหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ต้องไม่ได้
ค่ะ
แต่ต้องไม่ได้นะคะแต่
อืมอืม
อือฮึ
ว่าในความที่เป็น Central Embassy เนี่ยเราสรรสร้างแล้วเราก็ใส่เรื่องของความใส่ใจใน detail ทุกอย่างลงไปตั้งแต่เริ่มการทำดีไซน์ของโครงการนี้
ครับ
เรียกว่าตั้งแต่ exterior ภายนอกนะคะซึ่งมันก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือเป็น
ครับ
iconic building ซึ่งการออกแบบก่อสร้างเนี่ยเป็นอะไรที่ one of a kind ในโลกนี้
อืม
ไม่มีใครเหมือน
จริงๆ ไม่มีใครเหมือนจริงๆนะคะแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ย interior เราก็สร้างสรรค์สิ่งที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ตัว retailer กับแบรนด์เนี่ยแทบจะทำร้านร่วมกันเลย
อืม
นะคะเพราะว่าเราตึกที่เห็นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการโค้งมนไร้เชื่อมโยงไร้รอยต่อเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
เนี่ยการออกแบบ shop ของร้านค้าเองเนี่ยเขาก็ต้องเชื่อมโยงไร้รอยต่อไปกับเราด้วย
ครับ
ซึ่งร้านค้าที่เปิดกับเราเนี่ยเรียกว่าเป็น flagship ของตัวเขาเองเลยคือทั้งโลกมีแบบเนี้ยนะคะอยู่ที่เดียวคือการตั้งแต่เริ่มการใช้กระจกโค้ง
ครับ
อืม
เป็นต้นอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะก็เป็นสิ่งที่เราทำด้วยกันมานานกับตัวแบรนด์นะคะแล้วก็ในความใส่ใจในเรื่องรายละเอียดต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
อ่า
นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Central Embassy เนี่ยคือตัวตนของเราเนี่ยหนึ่งคือเราอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้มาเยือน
ครับ
เรามีเรื่องของตัว
อืม
Art Inspiring เข้าไปในศูนย์การค้าเนี่ยเยอะมาก
ครับ
อืม
นะคะ
ต้องขอบอกเลยว่าคุณสามารถที่จะไปที่
เพราะ
Central Embassy ได้โดยการลงจากรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ้ยเอ่อเพลินจิตถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพลินจิต
เชื่อมติดเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
ก็ตอนนี้เดินเข้าชิดลมแล้วก็ทะลุเข้าได้เลย
ใช่ คือบางคนที่ไม่เคยไปแถวนั้นอาจจะสงสัยเอ๊ะอยู่ตรงไหนก็คือตั้งติดอยู่กับเซ็นทรัลชิดลมนั่นแหละ
แล้วก็เข้าได้เลย ใช่ค่ะ
นะครับแล้วต้องขอบอกเลยว่าพื้นที่นี้แพงที่สุดในประเทศไทยเลยใช่ไหมตอนนี้
ครับ
คือณตอนที่เราซื้อที่ดินโครงการนี้นะคะที่ดินของเราก็เป็นที่ดินที่อยู่ในประวัติศาสตร์การราคาสูงที่สุด
ครับ ครับ เออ
ในประเทศไทยณตอนนั้น
เออ
นะคะ
อือฮึ
นะครับก็หลายคนตื่นเต้นมากวัน
โอ้
ฮะ
ที่เก้าแล้ววันที่เก้าพฤษภาคมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเช้าวันนี้เราต้องขอบคุณคุณเกดด้วยพี่เกดนะฮะก็ทุกคนก็อยากจะเห็นเพราะว่างานเปิดตัววันที่แปด
ครับ อ่า ครับ
นะครับอย่างเป็นทางการตอนนี้คนอยากไปกันเยอะมาก
จริง
คนพูดโทรมาหาทุกวันไหมฮะว่าอยากจะไปร่วมงานเปิดตัว
ก็ก็ก็ใช่อะค่ะแต่ว่าก็อย่างที่เรียนนะคะว่ามันเป็น
ครับ
exclusive
ครับ
อืม
evening
ครับ
นะคะก็
โอ เอ็ม จี แน่นอน
ไว้แน่นอนเลยค่ะ
โอเอ็มจี ได้เลย
เออ โอ้ my god นะครับผม
แต่ว่า
นะแต่ในวันที่เก้าอย่าลืมแวะไปนะเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับคนไทยทั้งประเทศแล้วกับ
เออ
Central Embassy นะเช้านี้ขอบคุณคุณเกศที่ตื่นมาคุยกับเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคุณเกศครับ
ค่ะ